วันนี้เราเจอรหัสดาวนะคะ ดูซิรหัสดาวจะทักทายได้จริงไหม เดี๋ยวก่อนนะ ขอเวลาตามแป๊บ รหัสดาวอะไรเนาะ ปาหยางจำได้ว่ารหัสดาวนี้ทำธุรกิจต้นไม้ ต้นทุเรียน ต้นอะไรนานาต้นเลย เพียบเลย โอ้โอขับไวจัง <laughs> ปาหยางเหยียบ100นะเนี่ย ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ ทักทายได้จริงนะจ๊ะ ไม่เชื่อก็ลองทักดู เดี๋ยวปาหยางจะทักให้ดู แต่ว่าอาจจะไม่จอดเพราะว่าถ้าเกิดพี่เขาเหยียบขนาดนี้น่าจะด่วนนะจ๊ะ รหัสดาวนี้รู้สึกน่าจะเป็นรหัสดาวประมูลด้วย รหัสดาวอะไรนะ รหัสดาว 1189จ้า ทักหน่อย โอ้ยมีคนโทรเข้าพอดีอ่ะอุ้ย เสียดาย ลูกค้าโทรมาพอดีเลย คลิปตัดเฉย แต่ทักทายได้จริงนะจ๊ะ ลองทักดูนะ แล้วจะรู้จักคำว่าเพื่อน ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะยินดีต้อนรับทุกท่านจ้า บ๊ายบายค่ะ